ครับ
อ้าว Ep สามของเรานะครับ นี่ <laughs> นะถอดเสื้อเลย มาที่เรื่องราวของนวัตกรรมการสื่อสารดิจิทัล ปรับหลักสูตรใหม่ของนิเทศศาสตร์หัวเฉียวที่เรามีเนี่ย ก็อยากจะถามศิษย์เก่าที่เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยถ้าใครดูตั้งแต่ อี พี หนึ่งมาจะคุ้นเคยแล้วก็จะเริ่มรักเขาแล้วนะ เมื่อกี้เนี่ย อี พี ที่แล้วเนี่ย เอ็มก็โชว์งานเข้าไปแล้ว คราวนี้เติ้ลครับ อาจารย์จะขออนุญาต share screen ให้นะฮะ
ครับผม
มาแชร์เรียบร้อยแล้วเติ้ลอยากโชว์อะไรแล้วเป็นตัวอย่างให้น้องๆที่มาดูอยู่ตอนนี้ได้เกิดแรงบันดาลใจครับ ที่อยากจะเข้ามาเรียนแล้วมาเรียนแล้วก็รู้สึกมีความสุข มีความหวังครับ อ่า มีชิ้นงานไหนที่เติ้ลทำแล้วตอนนี้รู้สึกว่าแหมอยากให้ทุกคนได้เห็นกัน
เดี๋ยวผมขอลองดูก่อนนะผมไม่แน่ใจว่า
ดูดูดูนะ
มัน
โอ้นี่
เปิด
นี่นี่อาจารย์ก็เรียนรู้จากเติ้ลจากเอ็มไปด้วยนะเนี่ย ตัวเองก็ต้องปรับฟังพวกเราเนี่ย เออ จะได้ไปบอกสอนรุ่นน้องๆ
ครับ
เรื่องดีมากมีประโยชน์มาก อันนี้มืออาชีพทั้งคู่ อ้าว มาแล้ว
อันนี้อันนี้เห็นเป็น
อ่า
เป็นหน้าจอนะครับใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่มาแล้วหรอก
จริงๆอันนี้เนี่ยมันเป็นงานที่ อ่าเขาเรียกว่า
อือฮึ
เป็นงานเกมนะฮะซึ่งอันเนี้ยอันเนี้ยผมต้องบอกก่อนว่าผมรับงานช่วงประมาณปีสามเป็นงานใหญ่งานแรกที่
อืม ตั้งแต่เรียนปีสามเหรอ
เรารับแล้วเขา ใช่ใช่แล้วเขาแบบโยนงบมาซึ่งเราแบบเห็นตัวเลขมันมันเป็นหลักที่เรา มันเยอะสุดแล้วตั้งแต่งานจ้างมาอย่างเงี้ยมันทำให้เราแบบว่า
อืม
สโคปมันมันมันใหญ่มากแล้วแบบว่า มันมันทำงานแบบจริงจังมากขึ้นอ่ะเราต้องไปคุย
อืม อืม
เราต้องไปเจอลูกค้าเราต้องไปคุยกับ ทีมที่เรา เรามั่นใจอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันมันต้องแชร์กันเยอะอะครับ
อืม โอ้ โอ้โหนี่
การแบบหา location อย่างเงี้ย
อืมอืม
อันนี้มันเป็น location แบบตึกร้างที่แบบว่า
อืม
เราก็จะต้องมีแบบเสียงดังเกินไปไหม
อืม
<chuckles> เสียงเพลงดังไหม
ไม่ไม่ไม่อะไรใหญ่
ไม่นะครับ
เออยังไม่มาเลยใช่โอเค เต็งเปิดได้อีกเต็งเปิดได้ เดี๋ยวนะ เสียงมันยังไม่มา
เนี่ยเขาเขาก็จะแบบว่าลงทุนแบบว่าแบบ
เออเออ อืม
รถเมล์เนี่ยก็จะเป็นแบบ paint แบบเป็นสกรีนของของเกมเกมเนี้ย
อ๋อ
ซึ่งแบบว่ามันมันมันใหญ่มันมันใหญ่จริงอาจารย์แบบว่าเขาลงทุนแล้วเขามีทุนเยอะมากแล้วเราแบบ
อืม
เราก็ต้องมี มีทีมที่ดีอ่ะ แล้ว
อืม
เราจะต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช้ใช้งบประมาณงบประมาณอ่ะ
อืม อืมอืม
ให้ให้เป็นนะครับว่าเราเราควรที่จะแบบว่าใช้เท่าไหร่ใช้กับค่านู้นค่านี้เท่าไหร่
ครับ โอ้เยี่ยมเลย โอ้ก็ต้องแต่งเพลงเองด้วยเนื้อหาเองด้วยร้องเองด้วยทำดนตรีด้วย
ใช่ใช่ อันนี้เนี่ยเขาใส่หน้ากากอยู่จริงๆเขาเขาชื่อคมสันปรีดีครับผมเอ้ยคมสันอะไรสักอย่างที่อยู่อยู่สาขาเดียวกันนี่แหละก็คือเราก็ดึงคนจาก
อืม ครับ อืม
จากที่เรารู้จักนี่แหละเอ้ย มาช่วยหน่อยวะแบบมันเป็นงานแรกแล้วซึ่งแบบเราไม่รู้อะไรเลยเราก็แบบ ก็ connection อีกเพราะรู้จักกันก็เลยเอามาช่วยเอามาทำ จ้างเอามาทำอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ โอ้โหนี่ตั้งแต่ปีสามแล้วเนี่ยน้องๆนะครับ นะฮะ ทั้งพี่เติ้ลพี่เอ็มแหละรับงานตั้งแต่สมัยเรียนกันแล้วเนี่ย make money กัน โอ้
อันนี้ก็ ชัยยันฮะแต่เขาใส่หน้ากากอยู่
อืม
<laughs> เป้าชัยยัน <laughs> เออเป็นเพื่อนๆกันหมดเลยฮะแต่คือจับมาใส่หน้า
เพื่อน ที่คณะนิเทศศาสตร์ทั้งสิ้น
ใช่อันนี้ก็หัสดาเนี่ยคนนี้ครับ ตัวลงสูง
<laughs> คุณเย็นตอบนะใช่ไหมอื
<laughs> ใช่ใช่ครับ
ม อืม
ก็ ประมาณประมาณนี้ฮะก็คือว่า
โอ
จริงๆงานนี้มัน
้
มันเนี่ยเนี่ยตอนตอนเปิดหน้ากากเนี่ยครับก็จะเห็นหน้าว่ามีใครบ้าง
อ่า โอ้เยี่ยมเลยโอ้
นี่ก็
โอ้ดีดีจังเลย
<laughs> อันนี้ก็อะไรนะ ณัฐนนท์ณัชนนท์เหรอพีอาร์ <laughs> ก็คือ
อ่าอ่าอ่าพีพี โอ
เพื่อน้กันหมดฮะเอามาช่วยกันมันก็เนี่ยแหละเรื่องของ
เออ
connection ที่ผมเกริ่นไปก็ อันนี้ก็
โอ้
การจัด จัด จัดไฟ แล้วเราก็ไปแบบ
โอ้นี่ อืม
ใส่ ซึ่งวันนั้นเนี่ยมัน ไดไอเนี่ยผมบอกเลยว่ามัน
อืมแพง
มัน มันไม่ใช่มันมันเป็นอุปสรรคสำหรับ
อุปสรรค
การออกกองเพราะว่าบางทีมัน
อืม
มันพ่นแล้วทีเนี้ยมันเข้า
โอ้
จมูกเข้าอะไรเพื่อเพื่อใช่ใช่เพื่อจะได้แบบ
ตา ให้มันได้อารมณ์อ่ะ
ใช่ใช่มันก็จะมีแบบควันแล้วก็ยิงแสงซึ่งแบบเราทั้งแสบตาทั้ง
โอ้ เออเออ
แสบคออะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือแบบว่ามัน
เออเออ ต้องทำหน้าเก๊กหล่อไว้ก่อน
นั่นแหละครับ
แม้จะแสบตา
ใช่ ใช่ครับอ่าผมผมจะพูดอีกอีกอย่างหนึ่งอันนี้ลืมพูดไปเลยคือ ผมจะเขาเขาจะให้ผมเป็น ฝั่งตำรวจ นะฮะแล้วทีเนี้ยผมก็ต้องไปศึกษาว่า
อืมอืมเป็นไง อืม
เกมเนี้ย
อืม
มันเป็นยังไงรูปแบบเกมเนี้ยเป็นยังไงแล้วฝั่งตำรวจมันควรจะเป็นสีอะไรเราก็ตีออกมาว่าควรจะเป็นสีเนี้ยสีฟ้าอย่างเงี้ยคือฝั่งตำรวจ
โอ้ อ๋อ อืม อืม อืม
เราก็ต้อง จัดหา prop ทุกอย่าง
อืม
ซึ่ง จำลองว่า
อืม
เหตุการณ์ในเกมมันเป็นยังไงอย่างเช่นแบบ
อืม
รถ พวกรถ รถอันแรกอย่างเงี้ยเราก็แบบเอามา
อืม อืม
ติด หวอเราทำเหมือนแบบว่าแบบเข้าไปบุกโกดังเนี่ยพวกชุดพวกอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเป็น
อืม อืม อืม
ตำรวจหมดเลยครับ
โอ้
ก็คือเราต้องการที่แบบว่า จำลองขึ้นมาว่าเนี่ยเราอยู่ทีมนี้ เราทำเพลงให้
อืมอืม
ฝั่งนี้นะซึ่งลูกค้าเขาเขาก็จะไปจ้างอีกคนหนึ่งที่เป็นฝั่งฝั่งผู้ร้ายเหมือนกันครับ
อืม อืม
ซึ่งเราก็จะจะต้องมาทำทุกอย่างเนี่ยมันจะเน้นไปทางแบบสีฟ้าสีน้ำเงินซะส่วนใหืญ่
อ มมัน
แต่อันนี้ก็จะเป็นแบบฟอร์มของโจรที่เราแบบจะให้แบบคุมคุมแบบเป็นสีแดง
ต้องเข้าใจธีม อืม อืมอืมอืม
นะฮะ ก็คือจะแบ่งกันให้รู้ไปเลยว่าแบบ
อืม
สีฟ้ากับสีแดงอย่างเงี้ยฮะ
อ
ว่าใครอืยู่ฝั่งไหนอะไรอย่างเงี้ย
ม อืม
แล้ว เรื่องของ แสงเนี่ยมันก็จะ เน้นแบบเป็นเป็นสีน้ำเงินเป็นส่วนส่วนมากครับ
อืม
ในอย่างเงี้ย
อืม อืมได้ได้ได้อารมณ์เลยความรู้สึกเลย
ประมาณนี้ครับ ใช่ครับ
อืม ทำไมโอ้นี่เขาเขาเขาซุ่มนะเอ็มนะพี่เติ้ลเขาซุ่มนะ จาไม่รู้เนี่ยมารู้วันนี้นะเนี่ย <laughs> ในขณะที่กำลังเรียนอยู่เนี่ยเขาไป make money โอ้โหมากมายเนี่ย โอ้โห
ซึ่งตอนนั้นแบบว่ามันมัน มันมันตันเหมือนกันอาจารย์เพราะว่าเราไม่เคยรับงานใหญ่มาก่อนอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ซึ่งแบบว่า ไม่มีประสบการณ์เราก็จำเป็นที่จะต้องแบบทีมไฟอย่างเงี้ย เราเราจะต้อง
อืม
ต้องหาหาจ้างที่เป็นทีมไฟมาด้วยครับเพราะว่า
อืม
แค่อุปกรณ์ไฟอย่างเงี้ยคือบางทีมันมันเยอะมากถ้าเราจะเอาให้มันแบบว่า
อืม
มันถึงเนี่ย
ถูกอืม
ใช่เราจะต้องแบบว่าให้มืออาชีพเขามาอย่างเงี้ย
อืม
การแบบ การ จัดสรรงบประมาณมันก็สำคัญเหมือนกันอย่างเช่นลูกค้าเขาให้เงินมาก้อนหนึ่งอย่างเงี้ย
เออ อืม อืมอืม
แล้วเราเราจะใช้เงินกับตรงนั้นยังไงให้มัน ให้มัน ไม่เข้าเนื้อเราอย่างเช่นแบบ
เออ เออ
เขาให้มาแสนหนึ่งเงี้ย
อืม
เราทำ production ไปเก้าหมื่นแล้วเข้าเราหมื่นหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็ไม่คุ้มนะผมมองอะ
เออจะใช้สักสามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยของงบที่ให้มาเพื่อจะได้มีส่วนเหลือเราแบ่งทีมงานจ่ายค่าตัว
ใช่
อะไรอย่างนั้นอืมอืม
ใช่ครับ มันก็มันก็ต้องแบบใช้ใช้ให้เป็น
นี่มันเหมือน production ใหญ่เลยนะดูแล้วนะเอ็มนะ
ใช่ครับ
อ๋อ
เราก็จะมีอีกอันนึงอันนี้ก็คือแบบว่าใหญ่ใหญ่
อืมอืมอืมมามาอยากดู
น่าน่าจะใหญ่เลยฮะอันนี้คือใหญ่ที่ผมบอกว่ามันมาพอเป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ
เออ เออ เออมันยังไง มันยังไงบ้างอันนี้ อืม ดูเนี่ยโอ้โหนี่ กับชิ้นเมื่อกี้เนี่ยต่างกันกี่ปีเวลาห่างกันกี่ปี น้องเติ้ล
อันนี้ก็ น่าจะประมาณ ประมาณสองปีครับประมาณสองปี
อืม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 
งานมันก็ เริ่มเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วอันเนี้ยครับ
อืม โอ้โหแต่ยังคงต้องเขียนเนื้อเองร้องเองดนตรีเองแล้วก็เนี่ยอ๋อมี featuring ด้วย
ใช่ครับ
อืม อืม อันนี้ยอดวิวไปเท่าไหร่เนี่ย
โอ้อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเอาไปลงที่ไหนบ้างเพราะว่ามันเป็นฉายทางตามโฆษณาถ้า
อ๋อ อืมอ๋อ
มันจะมีช่วงหนึ่งที่อันนี้มันจะ on air ตามตามช่องต่างๆครับเพราะถ้าเผื่อแบบมีโอกาสก็จะได้เห็นผมติดอยู่ตามตามป้ายรถตามรถ อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีหน้าผมอยู่ช่วงหนึ่งเมื่อน่าจะปีที่แล้วก็จะเป็นหน้าผมแบบ
เออเออ เออ เออ
ใส่รองเท้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ โอเค เข้าใจ
เดี๋ยวเรา ผมจำไม่ได้ว่าว่าอยู่ตรงไหนมัน ไม่ได้เตรียมไว้เหมือนกัน <chuckles> จริงๆก็ก็จะมี
อ่าสดสดเราสดสดสบายสบายโอ้
จะมีคนคนส่งมาให้บ่อยเหมือนกันเวลาเนี่ยไปเจอพี่ที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ตามไป
อ่ะ
ตามผนังเลย
อ่าเจอละเจอละ
โอเคโอเค
เดี๋ยวผมเอาให้ดูแป๊บนึงนะครับ เออ
แต่คุ้นคุ้นหน้านะคนที่เข้าฉากด้วยเนี่ย
ใช่เป็นเป็นไอรอนบอยครับคนอันนี้คือเขาเขาเป็นแชมป์
อ๋อเออ
ใช่
คุ้นอยู่ อืม
อ่านี่
โอ้
นี่ <chuckles> เด็กก็จะเห็นหน้าผมอะ
อ่า โอ
เดี๋ยวจะเป็น้รูปอย่างนี้
อ๋อโอเค
ส่วนมากแล้วก็
นะ
แต่แต่เขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับตามแบบพรีเซนเตอร์ของแต่ละปี
อืม
ว่าเขาอยากให้ใครมา
อืม
ทำอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยมันมัน มันสำคัญตรงที่
อืม
ผมเอามาต่อยอดต่อพอผมได้เจอลูกค้าแล้วเนี่ย
อืม
แล้วผมเนี่ย เขียนเพลงไว้พอดี
อืม <laughs> จังหวะพอพอดี
ผมก็เลย ผมก็เลยไปคุย
เออ
กับเขาว่าเนี่ยพอดีว่าผมเนี่ยมีเพลง เพลงหนึ่งซึ่งมันเกี่ยวกับ
ว้าว
มันไม่ได้เกี่ยวเอาจริงๆมันไม่มันไม่ได้ขายรองเท้าเนื้อหามันไม่เกี่ยวกับขายรองเท้าหรือแบรนด์อะไรเลยแต่คือว่าผมสามารถที่จะเอาไป
อืม อืม
tie-in ได้สนใจหรือเปล่า
อืม
แล้วคือมัน คือเหมือนเราได้ก้อนนั้นมาแล้วที่เป็นพรีเซนเตอร์อาจารย์นึกออกไหมแล้วผมต้องการที่จะขายงานไปอีกว่าเนี่ยผมมีนี้อีกสนใจอีกไหม
อืมอืมอืม โอ้โห
แล้วสรุปว่าเออเขาเขาก็เอา
เอาโอ้
มันก็เลยเลยมาเป็นมาเป็นอันนี้
อ่าอ่าฮะ
อันเนี้ย เราก็จะแบบว่า เนี่ยรองเท้าสังเกตดูว่า
อืม
เขาจะให้เห็นว่าเนี่ยว่าเป็นแบรนด์เบเกอร์นะเนี่ย
อ่าอ่า
ทุกมุมคือว่าอันเนี้ยเราจะต้องให้ ให้มันขายนิดนึงในมุมของ
อืม
แบรนด์ของเขาอะครับ
อืม อ๋อ แต่ว่าเติ้ลก็ได้ออกแบบดีไซน์เอาไว้แล้วแหละ
ครับผม
อืมอืม
เนี่ยมันก็จะมีแบบ เด็ก เนี่ย
เออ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 
ผมจะกอให้ดูว่ามันจะมีแบบฉากไหน
อืม
เดี๋ยวผมก็จะต้องแบบใส่รองเท้าของเขา
อ่าโอเค นะ
เนี่ยครับประมาณนี้ก็
สอดแทรกอยู่ในหนังอืมอืมอืม
ใช่ใช่เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรการขายงาน <laughs> เป็นจังหวะที่ดีด้วยฮะ เหมือนกับว่าเราเรารู้ว่าเหมือนแบบลูกค้าเขาสนใจเราแล้วอย่างเงี้ยเราใช้โอกาสตรงเนี้ยแบบที่มันจะแบบว่า
อืม อืม อืม
ต่อยอดเข้าไปได้อีกอะครับว่าแบบ เออเรามีไอเดียเนี้ยไปไปเสนอเขานะสนใจหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
อืม โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลยฮะ
<laughs> ประมาณนี้ฮะงานใหญ่ๆก็ประมาณนี้
โอ้โห
หลักๆนะครับ
นะครับทั้งคู่เลยนะทั้งเติ้ลทั้งเอ็มนะครับ
ครับขอบคุณครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดมากมากเอาละเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะจบ อี พี นี้ก่อนนะฮะแล้วเรามา อีพีสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะมาสรุปกันว่าวันนี้คุยกับเติ้ลกับเอ็มนะครับชื่อว่าจะสร้างแรงบันดาลใจ
ครับ
ให้กับรุ่นน้องๆได้นะหรือแม้แต่ผู้ปกครองที่ดูพร้อมอยู่กับบุตรหลานนะน้องๆด้วยนะจะได้รู้ว่าเฮ้ยนิเทศศาสตร์หัวเฉียวนี่มีรุ่นพี่ขนาดนี้เลยเหรอเป็นความภาคภูมิใจของคณะนะครับและมหาวิทยาลัยจริงๆนะที่เราได้มี ลูกศิษย์เก่งๆนะรุ่นพี่เก่งๆอย่างนี้นะเดี๋ยวเรากลับมาใน อี พี หน้านะ อี พี สุดท้ายของเราครับแป๊บหนึ่งครับ
ครับผม